สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนเนาะชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรทุกท่านเนาะครับเนาะอ่า เมื่อนี้นะครับเนาะก็จะมีการรีวิวนะครับจัดส่งมอบรถนะครับแทรกเตอร์ รุ่น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับเนาะอ่าของหจก.คูโบต้าปิติแทรกเตอร์นะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งให้กับลูกค้านะครับอ่าพร้อมอุปกรณ์ สามชิ้นเลยครับเนาะมีตัวรถใบมีดผานหกแล้วก็โรตารี่นะครับเนาะเดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้านะครับลูกค้า อ่าเช่าซื้อเมื่อวานนี่ครับผมมือนี้ผลอนุมัตินะครับส่งมอบรถให้ลูกค้าได้เลย จวดจาดเขาฮอดคักอีหลีต้องปีชัวร์นะครับเนาะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปว่าเราจะไปส่งลูกค้าอยู่ใสเนาะครับเนาะโอเคเดี๋ยวไปพบกับเซลล์ออสอีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ ครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของอ่าช่าง แนะนำนะครับเนาะช่างกำลังแนะนำ การส่งมอบให้ลูกค้านะครับให้ลูกค้าได้รู้หลักการให้รู้ว่าระบบ ของรถรุ่นนี้มีอะไรมั่งนะครับเนาะเออเป็นขั้นตอนที่ ช่างต้องส่งมอบให้กับลูกค้าและก็แนะนำการใช้สินค้าให้ลูกค้าได้ รับทราบและก็พึงพอใจในการ ส่งมอบและการบริการของหจก.คูโบต้าปิติแทรกเตอร์ของเฮาเนาะครับเนาะ
ตัดแม่ง
สวัสดีครับผมครับมาพบกับเซลล์ออดนะครับเนาะมื้อนี้ได้มีโอกาสมาส่งมอบรถให้กับทางครอบครัวของพ่อเรื่องศิลป์และก็กับคุณศักดาเนาะครับเนาะเออซึ่งเป็นรุ่น เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ สี่เก้าศูนย์สอง บี นะครับรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะครับมื้อนี้ลูกค้าเพิ่นก็ประทับใจในการ ที่เขาไปเลือกซื้อสินค้าอยู่หจก.คูโบต้าปิติแทรกเตอร์ของเฮาเนาะครับเนาะอ่าผมก็จะได้มาสัมภาษณ์แล้วก็มาถามความรู้สึกของลูกค้าว่ามีความรู้สึกยังไงเป็นไงเนาะครับคุณลูกค้าเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับก็ เคยเขาไปสอบถามผมอยากไปสอบถามเบิ่งซื่อๆดอกครับ แต่ว่าก็ไปเห็นเซลล์เซลล์ออดเพิ่นแนะนำดีครับได้ยินแต่ข่าวข่าวเพิ่นว่า
ครับผม
ทางปิติเฮาบริการลูกค้าดีเขาไปแล้วก็ประทับใจครับก็ไปพอกับเซลล์ออดนี่ก็ สุดยอดครับเยี่ยม
โอ้ครับผมแล้วอ่าเรื่องดำเนินการ จักมือครับผม
เริ่มการนี่ก็ ไปเบิ่งรถ มื้อวานมื้อก่อนนี่ครับ
เออ
แต่เมื่อวานนี่ก็เขาเขาไปเบิ่งรถมื้อนี้ได้รับรถเลยครับ
โอ้จวดจ้าดดีๆเนาะเอ
จวดจ้าดอีหลีครับ
อ ถึงเลยเนาะโอเคครับนะครับเนาะก็เป็นอ่าอีกส่วนหนึ่งเสียงสะท้อนของลูกค้าเนาะครับเนาะที่ประทับใจของอ่าในเรื่องการบริการของหจกคูโบต้าปิติแทรกเตอร์ของเฮาเนาะครับเนาะเออสำหรับโปรโมชั่นเนาะครับเนาะอ่าลูกค้าได้โปรได้ครับผมฟรีดาวน์ปะ
ครับผม พี่ดาวครับผม
โอ้สุดยอดเลยเนาะครับเอออันนี้ก็คือสำหรับลูกค้าเก่าเกรด
สุดยอดครับ
เอ เอ พัทเนาะครับเนาะทางหจกคูโบต้าปิติแทรกเตอร์ของเฮาก็ให้โปรโมชั่นพิเศษนะครับฟรีดาวน์นะครับพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นเลยนะครับพร้อมเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนปลูกอ้อยนะครับจะขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้ทางครอบครัวของอ่าพ่อเรื่องศิลป์คุณศักดานะครับเนาะก็ให้หาหาเงินมันๆคำคูณคำคูณลำรวย
ครับผม
เนาะครับเนาะเอออย่าติดอย่าขัดอย่าของอย่าค่าเด้อบาดนี้เอาอยู่น้ำเพิ่นแล้วก็ขอให้คำคูณเนาะครับเนาะอ่าก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ผมก็พร้อมที่จะให้ให้คุณคนเดียวไม่คิดจะเลี้ยวแลใคร ทั้งหมดที่พูดไปผมไม่ได้ล้อนกัญชา ผมไม่ได้ล้อนกัญชา